ทำงาน การวิเคราะห์ด้วยกราฟวงจรทรานซิสเตอร์ในรูปที่ หกจุดหนึ่ง ได้รับแรงดันไบแอสที่เบสคือ วี บี บี และแรงดันที่คอลเลกเตอร์ด้วย วี ซี ซี ทำให้เกิดกระแส ไอ บี ไอ ซี และ ไอ อี ไหลในวงจรเมื่อทำการปรับค่าแรงดัน วี บี บี ให้ได้กระแส หนึ่ง บี หนึ่งร้อย มิลลิเอ สองร้อย มิลลิเอ จนถึง หกร้อย มิลลิเอ โดยให้แรงดัน วี ซี ซี คงที่ที่ สิบ โวลต์ จะได้ลักษณะสมบัติทางคอลเลกเตอร์ดังกราฟรูปที่ หกจุดหนึ่ง วงจรไบแอสทรานซิสเตอร์รูปที่ หกจุดหนึ่ง แสดงการหากราฟลักษณะสมบัติทางคอลเลกเตอร์ของทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น กราฟแสดงลักษณะสมบัติ รูปที่ หกจุดหนึ่ง แสดงการหากราฟลักษณะสมบัติทางคอลเลกเตอร์ของทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น เส้นโหลดไฟตรง ดี ซี Load Line สังเกตจะพบว่าค่ากระแส ไอ ซี เพิ่มขึ้นหรือลดลงตามค่ากระแส ไอ บี และค่าแรงดัน วี ซี อี จะลดลงเมื่อกระแส ไอ ซี เพิ่มขึ้น ดังนั้นจุดทำงานของทรานซิสเตอร์จะเปลี่ยนแปลงไปตามค่ากระแส ไอ บี คือกระแสที่วงจรไบแอสจ่ายให้กับทรานซิสเตอร์ และทางเดินของจุด Q นี้เองเรียกว่าเส้นโหลดไฟตรง รูปที่ หกจุดสาม แสดงเส้นโหลดไฟตรง รูปที่ หกจุดสี่ แสดงการเปลี่ยนค่าสัญญาณ Input ไอ บี เป็นผลต่อกระแส ไอ ซี และแรงดัน วี ซี อี รูปที่ หกจุดห้า แสดงภาพความเพี้ยนของสัญญาณขาออกที่ได้จากวงจรขยายทรานซิสเตอร์ รูปที่ หกจุดห้า แสดงภาพความเพี้ยนของสัญญาณขาออกที่ได้จากวงจรขยายทรานซิสเตอร์ต่อ รูปที่ หกจุดห้า แสดงภาพความเพี้ยนของสัญญาณขาออกที่ได้จากวงจรขยายทรานซิสเตอร์ต่อ ตัวอย่างที่ หกจุดหนึ่ง จงหาจุดทำงานของวงจรในรูปกและหาว่ากระแสเบสสูงสุด ที่เหมาะสำหรับย่านการทำงานเชิงเส้นกำหนดให้เบต้า ดี ซี ของทรานซิสเตอร์เท่ากับ หนึ่งร้อย วิธีทำจุด Q หาได้จากค่า ไอ ซี และ วี ซี อี ไอ บี เท่ากับ V เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด V ส่วนด้วย อาร์ บี เท่ากับ เก้าจุดสาม V ส่วนด้วย สี่สิบเจ็ด กิโลโอห์มเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเอ ไอ ซี เท่ากับเบต้า ดี ซี ไอ บี เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเอ เท่ากับ สิบเก้าจุดแปด มิลลิแอมแปร์ วี ซี อี เท่ากับ วี ซี ซี ลบ ไอ ซี ลบ อาร์ ซี เท่ากับ ยี่สิบ โวลต์ เท่ากับ สิบเก้าจุดแปด มิลลิแอมแปร์ คูณ สามร้อยสามสิบ โอห์ม เท่ากับ ยี่สิบ V หกจุดห้าสาม โวลต์ เท่ากับ สิบสามจุดสี่เจ็ด โวลต์ จุด Q อยู่ที่ ไอ ซี เท่ากับ สิบเก้าจุดแปด มิลลิแอมแปร์ วี ซี อี เท่ากับ สิบสามจุดสี่เจ็ด โวลต์ เมื่อ ไอ ซี cut off เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น ไอ ซี เซส เท่ากับ วี ซี ซี ส่วนด้วย อาร์ ซี เท่ากับ ยี่สิบ V ส่วนด้วย สามร้อยสามสิบ โอห์ม เท่ากับ หกสิบจุดหก มิลลิแอมแปร์ สามารถเขียนเส้นโหลดไฟตรงได้ดังรูปแสดงเส้นโหลดไฟตรงและจุด Q จากรูป จากจุด Q ถึงจุดอิ่มตัว ไอ ซี สามารถเพิ่มขึ้นได้ตั้งแต่ สิบเก้าจุดแปด มิลลิแอมแปร์ถึง หกสิบจุดหก มิลลิแอมแปร์นั่นคือ ไอ ซี เซ ลบ ไอ ซี คิว เท่ากับ หกสิบจุดหก ลบ สิบเก้าจุดแปด เท่ากับ สี่สิบจุดแปด มิลลิแอมแปร์กระแส ไอ ซี ไม่สามารถเพิ่มเกินกว่า สี่สิบจุดแปด มิลลิแอมแปร์ได้ เพราะจะทำให้พ้นย่านของสัญญาณเชิงเส้น แสดงว่า ไอ บี จะเพิ่มในอัตราเดียวกัน หาค่า ไอ บี สูงสุดได้จาก ไอ บี พี คอ เท่ากับ ไอ ซี พี คอ ส่วนด้วยเบต้า ดี ซี เท่ากับ สี่สิบจุดแปด มิลลิแอมแปร์ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อย มิลลิเอ การไบแอสเบส การไบแอสเบสเป็นวิธีการไบแอสทรานซิสเตอร์เบื้องต้นที่ประกอบไปด้วยแหล่งจ่ายไบแอสที่คอลเลกเตอร์ วี ซี ซี และแหล่งจ่ายไบแอสที่เบส วี บี บี หรืออาจใช้แหล่งจ่ายไบแอสชุดเดียวกันก็ได้ ดังรูปที่ หกจุดหก แสดงการไบแอสด้วย สัญลักษณ์แบตเตอรี่ วี ซี ซี สำหรับรูปที่ หกจุดหก ใช้สัญลักษณ์ของแหล่งจ่ายแรงดันแทน รูปที่ หกจุดหก แสดงวงจรไบแอสเบส จากรูปที่ หกจุดหก วี อาร์ บี เท่ากับ วี ซี ซี ลบ วี บี อี สมการที่ หกจุดหนึ่ง ไอ บี เท่ากับ วี ซี ซี ลบ วี บี อี ส่วนด้วย อาร์ บี เมื่อพิจารณาค่า ไอ ซี บี โอ เพราะว่า ไอ ซี บี โอ น้อยกว่า ไอ ซี ดังนั้น ไอ ซี เท่ากับ เบต้า ดี ซี ลบ ไอ บี สมการที่ หกจุดสอง และ วี ซี อี เท่ากับ วี ซี ซี ลบ ไอ ซี ลบ อาร์ ซี สมการที่ หกจุดสาม แทนค่าสมการ หกจุดสอง ใน หกจุดสาม วี ซี อี เท่ากับ วี ซี ซี ลบ เบต้า ดี ซี ลบ ไอ บี ลบ อาร์ ซี การไบแอสอีมิเตอร์ วงจรไบแอสทรานซิสเตอร์แบบไบแอสอีมิเตอร์นี้มีเสถียรภาพของการทำงานดีกว่าแบบไบแอสเบสต้องใช้แหล่งจ่ายไบแอสสองชุดคือ วี ซี ซี เป็นแหล่งจ่ายแรงดันบวก ไบแอสที่คอลเลกเตอร์และลบ วี อี เป็นแหล่งจ่ายแรงดันลบ ไบแอสระหว่างอีมิเตอร์กับเบส ดังรูปที่ หกจุดเจ็ด รูปที่ หกจุดเจ็ด แสดงวงจรไบแอสอีมิเตอร์ รูปที่ หกจุดเจ็ด จะเห็นว่า V B ประมาณหรือเท่ากับ ศูนย์ วี อี ประมาณหรือเท่ากับลบ วี บี อี ไอ อี เท่ากับ วี อี ลบ วี อี ส่วนด้วย อาร์ อี ไอ ซี ประมาณหรือเท่ากับ ไอ อี วี ซี เท่ากับ วี ซี ซี ลบ ไอ ซี คูณ อาร์ ซี วี ซี อี เท่ากับ วี ซี ลบ วี อี เสถียรภาพของวงจรไบแอสอีมิเตอร์ ถ้าใช้กฎของข้อชอบวิเคราะห์วงจร ในรูปที่ หกจุดเจ็ด สามารถเขียนใหม่ได้ดังรูปที่ หกจุดแปด เพื่อใช้ในการวิเคราะห์วงจรไบแอสอีมิเตอร์ รูปที่ หกจุดแปด การใช้กฎของข้อชอบวิเคราะห์วงจรในส่วนของเบสและอีมิเตอร์ วี อี อี ลบ ไอ บี อาร์ บี ลบ วี บี อี ลบ ไอ อี อาร์ อี เท่ากับ ศูนย์ วี อี อี เท่ากับ ไอ บี อาร์ บี บวก วี บี อี บวก ไอ อี อาร์ อี ไอ บี ประมาณหรือเท่ากับ ไอ อี ส่วนด้วยเบต้า ดี ซี เมื่อ ไอ อี ส่วนด้วยเบต้า ดี ซี คูณด้วย อาร์ บี บวก ไอ อี อาร์ อี บวก วี บี บี เท่ากับ วี อี อี ไอ อี คูณด้วย ไอ อี ส่วนด้วยเบต้า ดี ซี บวก อาร์ อี บวก วี บี อี เท่ากับ วี อี อี ไอ อี เท่ากับ วี อี อี ลบ วี บี อี ส่วนด้วย อาร์ อี บวก อาร์ บี ส่วนเบต้า ดี ซี ถ้า ไอ อี มากกว่า อาร์ บี ส่วนด้วยเบต้า ดี ซี ไอ อี ประมาณหรือเท่ากับ วี อี อี ลบ วี บี อี ส่วนด้วย อาร์ อี ปกติค่าของ วี อี อี มากกว่า วี บี อี ดังนั้น ไอ อี ประมาณหรือเท่ากับ วี อี อี ส่วน อาร์ อี